สวัสดีค่ะน้องดาค่ะ วันนี้นะคะน้องดาก็มีของกินอร่อยอร่อยมาแนะนำให้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็คงจะเบื่อกับของกินเดิมๆในช่วงโควิดแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ของกินนี้ชื่อว่าปลาทอดสมุนไพรสุดแสนอร่อยนะคะน้องดาเป็นคนเติมสุดแสนอร่อยเองค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะมีทั้งหมด 3รสด้วยกันนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องดามีแค่ 2รสมาแนะนำนะคะ เพราะว่าน้องดาได้กินไปแล้ว 1รสด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันอร่อยเกินอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยลืมอัดคลิปนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวน้องดามาชิมให้ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาลองชิมทอดเกลือสมุนไพรกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุ้ยน่ากินมากๆเลยอ่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ มันรสชาติแบบรู้สึก healthy อะค่ะ แล้วก็แบบถ้าเรากินเยอะๆนะคะ มันก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำค่ะ เรามาลองชิมรสหวานกันเลยนะคะ มาค่ะ หุยโรยงาด้วยอ่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน มันแบบมันมีความจุยซี่ มีความ healthy นะคะ แล้วก็ถ้ากินกับข้าวสวยนี่รับรองค่ะ เยี่ยมค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เข้าไปที่เฟซพี่เซมีแอร์เลยนะคะ เดี๋ยวน้องดาจะแท็กเอาไว้ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันดีนะคะ อร่อยมากค่ะ รับรอง งั้นน้องดาขอไปทานมื้อที่ 4 ก่อนนอนเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว